เติมหุ้นจีน KT-Ashares Fund To Do ปรับพอร์ตวันนี้ด้วยนะครับ หุ้นจีนแผ่นดินใหญ่ร่วงหนักเมื่อวาน ขานรับข่าวลือรัฐบาลอาจเพิ่มมาตรการเบรกกระแสเก็งกำไรในตลาดหุ้น โดย ซี เอส ไอ สามร้อย ปิดเมื่อวานลบ สี่เปอร์เซ็นต์จากจุด peak นะครับ คือไม่ได้ลบ สี่เปอร์เซ็นต์เมื่อวานนะ แต่ว่านับจากจุด peak มาเนี่ยมันลงไป สี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ส่วนดัชนีหุ้น tech ซิ่งอย่าง Star ห้าสิบเนี่ยซึ่งเป็นตัวชี้วัดสุขภาพตลาดอย่างหนึ่งนะครับ ก็วัดจาก high เดิมเนี่ยลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ละเข้าสู่โซนปรับฐานนะ โดยที่เมื่อวานนี้ลงไป หกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ลง สิบเปอร์เซ็นต์จากยอด correction เรียบร้อย Fund To Do ก็เลยปรับพอร์ตนะครับฉวยจังหวะราคาย่อลงมาแบบ healthy correction เพิ่มสัดส่วนหุ้นจีน A-shares โดยสับออก หนึ่ง ส่วน เค ที เอส จี Plus นะครับแล้วโยกไปเข้า KT-Ashares นั่นเอง สัดส่วนใหม่นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สิบหก ส่วนของ Fund To Do เค ที เอส จี Plus สาม KT-Ashares สี่ เค ที China สอง เค ที Oil สอง นะครับ และกองเหล่านี้กองละ หนึ่ง นะครับ เค ที Set ห้าสิบ เค ที High Dividend เค ที เจ พี Fund เค ที Blockchain และ เค ที Energy Happy Weekend ทุกท่าน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า คุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ